ของเล่นน้องเซลิน่าเยอะมากเลยค่ะ
And then
แม่เป็น baby ใช่ไหมคะ
แม่เป็น baby
แล้วแล้วหนูทำอะไรให้ baby กินคะวันนี้
หนูทำหนูทำผัก แล้วก็ทำสตรอเบอรี่ แล้วก็ทำเค้กแล้วก็แล้วก็ทำ banana แล้วก็ใส่ใส่ช็อกโกแลตไอศครีม แล้วก็ใส่ไอศครีม banana แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ช็อกโกแลต แล้วก็ใส่ฟลามิงโก
ใส่ฟลามิงโก้ทำไมอ่ะลูก
แล้วก็แล้วก็มันเป็น birthday cake
เบอร์เกอร์เค้กโอเค ดูน่ากินจังเลย อ้าวแม่รอกินนะคะ
แล้วก็ทำแฮมเบอร์เกอร์ด้วย
โอเคค่ะ
ใส่จานสองใส่จานสองสองสองจาน
โอเคค่ะ
ก็มันต้องหามันต้องมีสามจานสามจาน แล้วก็ต้องเอาแก้วด้วย
แก้วอยู่ไหนล่ะ
แก้วอยู่ตรงนี้
เปิดไฟไหม
ใส่
เออทำไมเราไม่เปิดไฟ
แล้วก็อันนี้ด้วยแล้วก็อันนี้ตรงนี้
ห้องน้องเซน่ารักจังเลย น้องเซชอบห้องน้องเซไหมคะ
ให้แม่
อันนี้อะไรคะ
แม่ แม่ อันนี้
น้ำเหรอ แก้วน้ำแม่เหรอ
แก้วน้ำแม่
โอเค น้ำล่ะ เอาน้ำมาใส่ให้ด้วยสิ
ก็แม่ แม่ไม่ใส่ ไม่ใส่ อินเตอร์เน็ต
โอเค ไม่ได้ตอนนี้
ไม่ไม่ได้ใส่นี่ต้องทำต้องทำข้าวข้าวก่อน
เออทำข้าวก่อน ยังไม่ใส่ตอนนี้
แล้วก็
เขาเรียกว่าไม่ใส่ตอนนี้ อินเตอร์นูไม่ใช่ตอนนี้
แล้วแล้วก็แล้วแล้วก็ใส่ใส่น้ำ
โอเค โอเคค่ะ
นี่ใส่โอ้ยอยากเอาสีจานสีให้ป๊าป๊ามา ให้ป๊าป๊า
กี่จานตกลง ทำกี่จาน
หนึ่งสองสามสี่
โอเค
ให้ป๊าป๊ามา
โอเคค่ะ มีใครบ้างป๊าป๊าแม่
แล้วก็บัสคอต
โอเค
ด้วย
โอเค
แล้วก็เอา Easter egg
Easter egg ไข่อีสเตอร์เหรอ โอเค
อันนี้ให้แม่
เก้าอี้แม่เหรอ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็แล้วก็อันนี้ให้แม่ด้วย
มันเป็นไรลูก
มันเป็นที่ใส่ผ้าแล้วก็รองรองเท้าแล้วก็ใส่หมวกด้วย
ตู้เสื้อผ้าใช่ไหม
แล้วก็ใส่แล้วก็ใส่กางเกงด้วย
โอเค ตู้เขาเรียกตู้เสื้อผ้ามาไหนมาดูให้ ขอบคุณค่ะแม่จะไปใส่บ้าน
แล้วก็
ทำไมกระเป๋า Easter egg เยอะจัง
แล้วก็ แล้วก็อันนี้ให้ อ่ะอีกให้แม่
โอเคอีกตัวหนึ่งนะ
แล้วก็
เป็นสองตัว
แล้วก็อันนี้ของน้องซี Easter egg อันนี้
หนู
อันนี้มันมี ที่ cooking ลิ้นชักแล้วก็มีอันนี้ด้วยแล้วก็มีอันนี้แล้วก็มีอันนี้แล้วก็มีอันนี้ด้วย
<laughs> มันเป็นเตาที่ทำกับข้าวลูก
มันเหมือนมาม่ามี
อืม เหมือนที่มาม่าทำกับข้าว
แล้วก็อันนี้ เหมือนเหมือนมาม่าแล้วก็แล้วก็มันมันมี toilet ด้วยตรงตรงบ้านอันใหญ่
อืม ตรงบ้านอันใหญ่ โอเค โอเค
อืม ตรง
แล้วให้วันนี้ให้แม่มานั่งทำอะไรนี่
แล้วก็มันมีกระจกด้วย
อ๋อ เป็นอ่าง
อืมที่ล้างมือแล้วก็ล้างจิ๋ม
<laughs> ที่ล้างมือแล้วล้างหน้า <laughs> ล้างมือแล้วก็ล้างหน้า
อ่ะ
โอเคนะ
แล้วก็ใส่ซอฟด้วยที่ล้างมือ
เออ ที่ล้างมือมันเป็นอ่างล้างมือเอาไว้ตอนเล่นกับบ้าน
แล้วก็อันนี้ของน้องเซมันมันมีอันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้แล้ว
มันเป็นเก้าอี้นะลูก เก้าอี้ เนี่ย
แล้วก็อันนี้
สามตัว นี่ไงเก้าอี้อยู่นี่ค่ะ เหมือนกัน
อันนี้ นี่
อืม
อันนี้ให้เขาอ๋อไอ้ก็ตัวเดียวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเซ
ไปไหนล่ะ
ไม่เอาไม่
อะไรคะ
เอา Easter egg ให้น้องเซ
โอเค โอเค นี่ค่ะ Here you go.
Thank you.
<laughs>